รายงานพิเศษสำนักข่าวธรรมนำโลก พระเดชพระคุณพระโสภณธรรมวงศ์ ด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสวัดอินทรวิหาร พระอารามหลวง ประธานฝ่ายสงฆ์เปิดห้องผู้ป่วยพิเศษ โรงพยาบาลทหารผ่านศึก โดยได้รับเงินบริจาค 500,000 บาท จากวัดอินทรวิหาร เขตบางขุนพรหม กรุงเทพมหานคร เมื่อวันศุกร์ที่ 7 กรกฎาคม 2566 ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษา ชั้น 11 โรงพยาบาลทหารผ่านศึก ได้มีพิธีเปิดห้องผู้ป่วยพิเศษ อาคารเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบ โดยนายแพทย์สง่า พินิจพิชิตกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลทหารผ่านศึก ได้กล่าวคำรายงาน ว่ากราบนมัสการพระโสภณธรรมวงศ์ เจ้าอาวาสวัดอินทรวิหาร เรียนผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก กระผมนายแพทย์สง่า พินิจพิชิตกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลทหารผ่านศึก และคณะผู้บริหารโรงพยาบาลทหารผ่านศึก รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้เมตตามาทำพิธีเปิดห้องผู้ป่วยพิเศษ โรงพยาบาลทหารผ่านศึก ห้องหมายเลข 91104 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาชั้น 11 ในวันนี้ เนื่องในวันคล้ายวันมรณกาลสมเด็จพระพุฒาจารย์ (โต) ในวันที่ 22 มิถุนายน 2566 บารมีสมเด็จพระพุฒาจารย์ (โต) วัดอินทรวิหาร พระอารามหลวง ได้กรุณามอบเงินให้โรงพยาบาลทหารผ่านศึกจำนวน 500,000 บาท เพื่อปรับปรุงห้องผู้ป่วยพิเศษ อาคารเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบ พระชนมพรรษาชั้น 11 ห้องหมายเลข 91104 อีกห้องหนึ่ง หลังจากที่ได้ให้การสนับสนุนงบประมาณปรับปรุงห้องผู้ป่วยพิเศษ ห้องหมายเลข 91105 ไปแล้ว ซึ่งขณะนี้การปรับปรุงเสร็จสิ้นเรียบร้อย พร้อมที่จะเปิดให้บริการแก่ผู้ป่วยในของโรงพยาบาลทหารผ่านศึกต่อไป กระผมและคณะแพทย์พยาบาล พนักงานเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึก ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้ความเมตตาอนุเคราะห์งบประมาณในการปรับปรุงห้องผู้ป่วยพิเศษ ห้องหมายเลข 91104 และโรงพยาบาลจะได้ใช้ห้องผู้ป่วยพิเศษที่ได้รับการปรับปรุงใหม่นี้ให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ป่วยที่มารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันมงคลแล้วกระผมขอกราบนิมนต์พระโสภณธรรมวงศ์ เจ้าอาวาสวัดอินทรวิหาร ได้กรุณาทำพิธีเปิดห้องผู้ป่วยพิเศษ ห้องหมายเลข 91104 ณ เวลานี้ขอกราบนิมนต์ครับ